เริ่มเนี่ยพี่เพชร อีกชิ้นหนึ่งผลงานเพลงจาก อยากให้ไอ้ว่าหลายใจ ผลงานเพลงจากน้องหยองฟ้าสวยครับ
เจ้าผู้สาวเจ้า
สักครู่เดี๋ยวสนุกเป็นผลงานเพลงกันนะครับ
หลายใจบ่นอปากหวานแน่นอนให้ความพอไว้ใจ เห็นหน้าว่า เมียรักกันแฟนเข้ามา แต่ยานบ่ใจบ่ใจ เว้าหลายเกี่ยวผ้าลกโลก สาวในบ้านงานนา ยานว่าสิพาหนักโล อย่ามาตีแลลูก
สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ชุดนี้นะครับ ผมมาส่งให้ลูกค้านะครับที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ชุดนี้เป็นชุดตู้เจบินนะครับผมที่ลูกค้า เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะเอามาใส่ห้องโฟกซองนะครับผม ถ้าเบสเป็นตู้เจบินนะครับ18นิ้วแล้วก็เสียงกลางเป็น PS นะครับผม 12 นิ้วครับผม แหลมยูนี่นะครับคอม44นะครับ เสียงกลางเป็นดอกล้านนะครับ ชุดนี้มีแผนซ้ายขวานะครับผม ซ้ายขวา ข้างละใบนะครับผม ฟังแบบ นวลหูนะครับแบบสบายๆนะครับ สำหรับเล่นพวกซองนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับผมฟังเสียงต่อครับผม
อายว่าหลายใจได้บ่น้อยเดียวใจผู้ใด แน่ ทางสาวหลายคนใจเคยโดนสาดสายอายแว คงแชทอ่อนอ่อนแอ มันแม้เมื่อยามหลับตา เอิดว่าคนหลายใจใช่ไหมใช่ไหมเพราะใครก็วันตา เคยได้เห็นจังจังอยู่หลายครั้งจังหางกา มา ลงลอยใจผู้ใด มาเกี่ยวผ้าปากหวานรัก ใจ แบบใดน้อใจของอายแบบใดน้อใจของอายคือลายทั้งเกี่ยวทั้งแลหักตัวหรือว่าหักแท้ใจแน่จังแม่นจริงอย่าหลงสู่เคละถ้าใจไม่มันอย่าตัวใจกันละถ้ามันไม่ใช่ อยาก ว่าคนหลายใจ แท้เด้ อาย อยากได้ว่าหลายใจค่ะ ฝากพี่ฝากน้องฝากพิเศษในรอบนี้นั่งกันแล้วกันจ้า
ลำชีอย่าร้องไห้นี่ผลงานเพลงครับ หัวมา โอเคครับโอเคขาดจะเข้าเด้อหัวมาเด้อ